สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่าเกิดความขัดแย้งอย่างหนักในพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็มีความพยายามที่จะมีการปรับโครงสร้างพรรคใหม่แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จส่งผลให้ล่าสุดนั้น มีแหล่งข่าวเนี่ยนะครับจากพรรคเพื่อไทยได้ออกมาเปิดเผยกรณีความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐว่ากลุ่มสามมิตรที่นำโดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรวมถึงสสสังกัดกลุ่มสามมิตรได้มีการพูดคุยกันกับผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าว่าจะกลับไปสังกัดพรรคเพื่อไทยอีกครั้งเนื่องจากที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของทางกลุ่มสามมิตรกับทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนั้นมีความขัดแย้งมาอย่างต่อเนื่องยาวนานจึงทำให้กลุ่มสามมิตรตัดสินใจที่จะย้ายกลับบ้านเก่าอีกครั้งหนึ่ง รายงานข่าวยังแจ้งความเคลื่อนไหวของกลุ่มนายวิรัชรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อและกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐซึ่งขณะนี้ถูกศาลฎีกา นักการเมืองสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่สสเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับเรื่องของการทุจริตโครงการสร้างสนามฟุตซอลนั้นเนี่ยครับบอกว่านายวิรัชถือว่าเป็นแม่ทัพอีสานคนหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐที่รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์และก็จังหวัดเลยโดยนายวิรัชนั้นยังอยู่ในฐานะหัวหน้าครอบครัวซึ่งส่งคนในตระกูลของตัวเองลงสมัครสสของพรรคจำนวนมากเช่นนางวลัยพรรัตนเศรษฐ์น้องสาวเนี่ยลงสมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 29 นาย อติรัตน์รัตนเศรษฐ์ลูกชายคนเล็กลงสมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 35 นางทัศนียารัตนเศรษฐ์ภรรยาเป็นผู้สมัครสสเขต 7 นครราชสีมานายอธิรัตน์รัตนเศรษฐ์ลูกชายคนโตผู้สมัครสสเขต 6 นครราชสีมานายทวิรัตน์รัตนเศรษฐ์ลูกชายคนรองผู้สมัครสสเขต 4 นครราชสีมาและนางทัศนาพรเกตเมธาการุณน้องสาวภรรยานายวิรัตน์เป็นผู้สมัครสสเขต 8 นครราชสีมาซึ่งในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะถึงนั้นเนี่ยนายวิรัตก็จะขนตระกูลตัวเองเนี่ยไปซบไหลนายเนวินชิดชอบแห่งพรรคภูมิใจไทยแต่ยังไม่ขอเปิดเผยถึงเหตุผลในการตัดสินใจย้ายพรรคในครั้งนี้นี่เป็นแค่กระแสข่าวและเป็นเรื่องที่แหล่งข่าวเนี่ยนะครับให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนและก็แหล่งข่าวนั้นเนี่ยเป็นคนจากพรรคเพื่อไทยซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเมื่อคนจากพรรคเพื่อไทยปล่อยข่าวแบบนี้เนี่ยเพื่อต้องการสร้างความร้าวฉานในพรรคพลังประชารัฐให้มีความ เรียกว่าระอุมากยิ่งขึ้นหรือว่ามีการไปพูดคุยกันแล้วจริงๆในส่วนของกลุ่มสามมิตรกับพรรคเพื่อไทยหลังจากที่พรรคเพื่อไทยนั้นมีการปรับโครงสร้างพรรคมีการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันแต่ในขณะที่ในส่วนของนายวิรัชรัตนเศรษฐ์นั้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า เป็นแม่ทัพของภาคอีสานในพรรคพลังประชารัฐถ้าย้ายไปซบทางด้านภูมิใจไทยก็น่าคิดน่าสนใจทีเดียวต้องดูครับความเคลื่อนไหวหลังจากนี้นะครับในพลังประชารัฐนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหลายเดือนมานี้มีความ ปั่นป่วนมากพอสมควรทั้งภายในและก็ข่าวจาก ภายนอกเนี่ยนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยต้องดูว่าทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั้นจะ สยบรอยร้าวภายในพรรคได้อย่างไรก่อนหน้านี้ที่มีการจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างนั้นเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนตัวร้อยเอกธรรมนัสก็สามารถที่จะแก้ไขได้ไปเปราะหนึ่งแต่แน่นอนครับนั่นเป็นแค่การซุกเอาปัญหาไว้ใต้พรมตอนนี้ปัญหามันเริ่มที่จะโผล่ขึ้นมาอีกครั้งดูครับฝีมืออย่างบิ๊กป้อมนั้นจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรครับ